กาลครั้งหนึ่ง ณ ดินแดนล้านนาอันศักดิ์สิทธิ์ สายลมต้องพัดผ่านยอดดอยสูงเสียดฟ้า นำพากลิ่นอายไม้หอมจากป่าดิบชื้น และพัดพาเรื่องราวแห่งบุญบารมีของนักบุญผู้หนึ่งมาเล่าขาน นามนั้นคือ ครูบาเจ้าศรีวิชัย ผู้เป็นดั่งดวงประทีปแห่งศรัทธา ชาวล้านนาเรียกขานท่านด้วยความเคารพว่า ตนบุญหรือครูบาเจ้า เรื่องราวของท่านเริ่มต้นขึ้น เมื่อยังมีนามว่าอินตาเฟือน ท่านถือกำเนิดในครอบครัวชาวนาผู้เรียบง่าย แต่จิตใจของท่านเปี่ยมล้นด้วยความเมตตาและใฝ่ธรรมะมาตั้งแต่ยังเยาว์วัย วันหนึ่ง ขณะที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยยังเป็นสามเณร ท่านได้เห็นความลำบากของชาวบ้านที่ต้องเดินทางข้ามเขาที่สูงชัน และเต็มไปด้วยอันตราย เพื่อไปทำบุญที่วัด ท่านรู้สึกสงสารยิ่งนัก จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า หากมีบุญบารมีจริง ขอให้ได้สร้างทางให้ชาวบ้านได้เดินทางสะดวก ด้วยแรงศรัทธาและความวิริยะอุตสาหะอันแรงกล้า ท่านได้ชักชวนชาวบ้าน และศรัทธาสาธุชนจากทั่วสารทิศมาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ทอดยาวเลื้อยเลี้ยวขึ้นสู่พระธาตุดอยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์ การสร้างถนนสายนี้มิได้ง่ายดายเลย ต้องเผชิญกับอุปสรรคนานาประการ ทั้งสภาพภูมิประเทศที่ทุรกันดาร การขาดแคลนอุปกรณ์ และคำวิพากษ์วิจารณ์จากผู้คนบางส่วน แต่ครูบาเจ้าศรีวิชัยไม่ย่อท้อ ท่านเป็นผู้นำที่ไม่เพียงแต่ชี้นำด้วยคำพูด แต่ลงมือทำด้วยตนเอง ท่านแบกหิน ขนทราย และใช้จอบขุดดินร่วมกับชาวบ้าน เหงื่อทุกหยาดที่หลั่งริน คือหยาดน้ำแห่งศรัทธาที่ไม่เคยเหือดหาย พลังแห่งความเมตตาและบารมีของท่านแผ่ขยายออกไป ผู้คนหลายหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย นายฮ้อย หรือแม้แต่ชาวต่างชาติ ต่างก็เกิดความเลื่อมใส ร่วมบริจาคกำลังกาย กำลังทัพ หรือสิ่งของตามแต่จะหาได้ การสร้างถนนสายนี้จึงเป็นเหมือนการหลอมรวมใจผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียว ในที่สุดถนนสายประวัติศาสตร์ก็สำเร็จลงด้วยดี ไม่เพียงแต่ถนนเท่านั้น ครูบาเจ้าศรีวิชัยยังได้สร้างและบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอารามอีกมากมายทั่วล้านนา ท่านเป็นผู้ที่ยึดมั่นในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด แม้จะถูกกลั่นแกล้งและต้องเผชิญกับคดีความหลายครั้ง แต่ท่านก็ยังคงสงบนิ่งและยึดมั่นในความดีงาม เรื่องราวของครูบาเจ้าศรีวิชัยยังคงเล่าขานสืบต่อมาไม่รู้จบ ชื่อของท่านมิได้เป็นเพียงนามของพระสงฆ์รูปหนึ่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา ความวิริยะ และความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ที่ยังคงเป็นดวงประทีปส่องนำทางจิตใจ ให้ยึดมั่นในคุณงามความดี ตราบจนทุกวันนี้